สวัสดีครับนะครับพบกับเจ้าตัว Honda Civic โฉมนางฟ้านะฮะนี่คือเจ้าตัว Honda Civic นะครับตัว FD 1.8 นะฮะ ตัวนี้เป็นตัว E เกียร์ออโต้ปี 2007 นะฮะเป็นไฟโดนัทอยู่นะฮะบอดี้เดิมๆสวยๆแบบนี้นะฮะโฉมนางฟ้านะฮะสีดำเงาเงาช่ำๆนะฮะ รถได้บอดี้เดิมๆเลยนะฮะหน้าเดิมหลังเดิมนะฮะไม่มีชนหนักแน่นอนฮะแล้วก็คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ นี่โฉบเฉี่ยวนะฮะโฉมนี้ยังไงก็คือนางฟ้านะฮะ สวยมากนะฮะใครหาสีดำอยู่นะฮะตัวนี้สีสมบูรณ์นะฮะแล้วก็ได้ความบางด้วยนะฮะ มาดูนะครับไฟท้ายอะไรพวกนี้โลโก้เขาอยู่ครบหมดเลยนะฮะระบบไฟนะฮะใช้งานได้ครบนะฮะมาดูภายในนะฮะภายในนะฮะเป็นเบาะหนังนะฮะสีทูโทนนะฮะ หนังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะฮะไม่ฉีกไม่ขาดนะฮะสภาพ แบบใหม่มากๆนะฮะแผงประตูดูเลยฮะ ได้ความใหม่สวิตช์ กระจกไฟฟ้าปรับมองข้างปรับพับไฟฟ้านะฮะดูเบาะนะฮะ สภาพสวยงามนะฮะไม่ขาดไม่โทรมนะฮะไม่มีริ้วรอยนะฮะ ถือว่าสวยคลีนเลยนะฮะ ภายในดูแบบเจ้าของเก่าดูแลดีนะฮะ เป็นเบาะหนังด้วยนะดูแลง่ายนะครับ ไม่อมไรฝุ่นนะครับคอนโซลนะครับไม่มีรอยแตกนะฮะ ดำเงาสวยงามนะฮะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 223,000 กิโลนะฮะ ไม่มากไม่น้อยนะครับรถคันนี้บอดี้เดิมๆท้ายสวยๆนะฮะหลุมยางอะไหล่นะฮะยาแนวเดิมๆไม่มีชนหนักนะครับฝากระโปรงหน้านะครับ ฝาเดิมเลยนะครับอาจจะมีถอดทำสีนะเครื่องนี้เครื่องนิ่มนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับ ไม่มีสะดุดแน่นอนนะครับ คราวนี้นะครับขออนุญาตเสนอขายราคาเงินสดนะฮะเอาไปเลยนะฮะอยู่ที่ราคา 117,000 บาทนะครับ 117,000 บาทได้ตัว Honda Civic 1.8e นะฮะเกียร์ออโต้โฉมนางฟ้าปี 07 ไปใช้งานนะฮะ ใครนะฮะหาอยู่รีบทักเข้ามารีบโทรเข้ามาเลยฮะ XUsedCar จัดให้ครับสวัสดีครับ